เพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด วันศุกร์ที่ยี่สิบตุลาสองห้าหกหก มื้อวันพุธที่สิบแปด ลาวพัฒนาบนมันออกสองเจ็ดสาม ล่างออกหกสอง ข้างบนนี่ก็คือเลขหกตัวเนาะพี่น้องข้างบนนี่เป็นเลขหกตัว ของปู่ ศูนย์เจ็ด บ่เข่าเนาะพี่น้องบ่เข่า งวดนี้จับคู่กับบ่เข่าเลขวิ่งกับบ่เข่า บนให้วิ่งรูดหกบนให้รูดหก มันเป็นไปลงราง จับคู่กับบ่เข่า เลขมันออกเจ็ดสามของปูก็มีแต่เจ็ดหกเจ็ดห้าเนี่ยมันบ่เข่า ส่วนล่างกับหกส่วนล่างกับหกสอง ของปูก็มีแต่ แปดสอง หนึ่งหกไปจั่งสั่นบ่เข่า เลขเบิ้ลก็บ่เข่า ปู่ศูนย์เจ็ด วันพุธหลุดหลุดพุธ เอาเลขไม่เข่าไม่หลุด มามาตามงวดวันศุกร์ เอาของใหม่ ศุกร์ ที่ยี่สิบ ตุลา หกหก ลาวพัฒนา ปู่ ปู่ศูนย์เจ็ด บน บนวิ่ง ห้า บนวิ่งรูดห้า จับคู่ห้า เจ็ด หนึ่งเจ็ด ห้า แปด หนึ่งแปด ห้าเก้า หนึ่งเก้า ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดหา ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าตัวเน้น ล่าง ล่างวิ่งรูด หก ล่างวิ่งรูดหก ส่วนจับคู่จับคู่ล่าง ห้าเก้าเอา ห้าเก้าตรง ห้าเก้าตรงกันกับบนตัวเดียวกัน หกเก้า เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ บนเน้นสามคู่ ล่างเน้นสองคู่ก็ต้องเน้นติดหก หกเก้า หกศูนย์ตัวเน้น เน้นติดตัวหก ตัวกันตัวร่องก็จะลืมนะพี่น้อง ที่นี่ก็มีตัว ของปูศูนย์เจ็ดที่มีตัวกัน ตัวกันของปูก็มี ห้า ห้ากันเบิ้ล ห้าห้า หนึ่ง หนึ่ง นี่แหละพี่น้องตัวกันสองคู่ ห้าห้าหนึ่งหนึ่ง อันนี้ตัวกัน ฮะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ วันศุกร์ที่ยี่สิบตุลาสองห้าหกหกลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ด บนปูให้วิ่งรูดหา จับคู่ก็หาเจ็ดหนึ่งเจ็ดหาแปดหนึ่งแปดหาเก้าหนึ่งเก้า ส่วนตัวเน้นก็หาเจ็ดหาแปดหาเก้าอันนี้คือเน้นบน ส่วนล่างวิ่งรูดหก จับคู่ก็ หาเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า หาศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ส่วนตัวเน้นตัวเด่นก็คือหกเก้าหกศูนย์ ส่วนตัวกันนี่ที่เป็นบนล่างได้พี่น้องกันเบิ้ลนี่เป็นบนล่าง ห้าห้าหนึ่งหนึ่งบนล่างได้พี่น้องได้ บนล่าง เอา กราบขอบพระคุณปูศูนย์เจ็ดที่ส่งแนวทางลาวพัฒนามาให้ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักกะจัดขัดกะพาน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไป ถ้าตรงเลขในใจตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง กับวันศุกร์ที่ยี่สิบ สองทุ่มครึ่ง ก็ขอให้โชคโชคมันหมานเรื่อยๆเฮงสู้ผู้สู้คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ ให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปให้มีตะเลียนผ่านอะไรพี่น้องเบิ่งให้น้ำแน่ เอาคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม